สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับเราก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับหลังจากที่ประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ไปเมื่อคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ผ่านมาราคาลงแรงนะครับหลังจากนั้นมาราคาก็เริ่มขยับกรอบแคบลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็หลังจากนี้เองข่าวสารก็จะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับกองทุนต่างๆของต่างประเทศก็เริ่มหยุดในช่วงเทศกาลแล้วทำให้ราคาก็จะมีการแกว่งตัวที่แคบลงแล้วก็วอลุ่มน้อยลงนะครับแต่ผมพูดคุยกับทางคุณชวไนย อรรคพัฒนกุลนักวิเคราะห์ของทางบริษัท ARR Gold Trading จำกัดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนกันว่าในช่วงที่วอลุ่มต่ำๆปลอดข่าวอย่างนี้กรอบการเคลื่อนไหวทองคำจะอยู่แค่ไหนแล้วเราจะมีการวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณชวไนยเลยครับสวัสดีคุณชวไนยครับ
อ่ะสวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
ยังยืนเหนือ สองพันหกร้อย ไม่ได้นะครับปิดปีจะไหวไหมครับเนี่ย
ครับ
สองพันหกร้อย
เอ่อผมว่าปีใหม่คือมันตลาดก็ใกล้หยุดแล้วนะ
อืม
เออสัปดาห์หน้าก็ไม่มีข่าวอะไรผมว่ามันจะก็เหมือนทุกปีอ่ะเออสัปดาห์สองสัปดาห์สุดท้ายมันจะเริ่มแกว่งออกข้างเออทีนี้แกว่งออกข้างมันก็ต้องมีเอ่อกรอบถูกไหม
อืมครับ
เออไอ้กรอบบนเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วประมาณสองศูนย์สามศูนย์เนี่ยน่าจะทะลุขึ้นไปยากถ้าไม่มีข่าวดีเด็ดๆอะไรมาอ่าแล้วก็
สองหกสองหกสองศูนย์เนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สองหกสองศูนย์สองหกสามศูนย์โซนเนี้ยผมว่าขึ้นไปยากถ้า
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
ไม่มีอะไรที่แบบเอ่อถ้าคุณปูตินเขาไม่เอาอาวุธนิวเคลียร์มันใช้จริงๆเออคงพุ่งพุ่งขึ้นไปยากแล้วนะครับหรือเอ่อประเด็น
อ่า <laughs> ครับ อืม อืม
shutdown ของสหรัฐนะครับที่ที่ล่าสุดทางอะไรเอ่อพรรครีพับลิกัน
ครับ
ใช่ไหมอ่าอ่าที่บอกเหมือนจะคว่ำแผนไม่ผ่านงบอะไรสักอย่าง
อืมอืม
อ่านะอันนั้นถ้ามันแบบส่งผลกระทบจริงๆแต่มันก็จะหยุดยาวแล้ว <laughs> ช่วงไม่กระทบอะไรมาก
ครับใช่ใช่ใช่อือฮึ
เออมันก็ไม่น่าจะดันราคาขึ้นไปได้ ก็น่าจะแกว่งแคบๆในกรอบนี้แหละ เรามองเอาไว้สองหกสองศูนย์แล้วก็กรอบล่างอยู่แถวๆสองห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ไม่น่าจะลงไปลึกกว่านี้แล้วนะครับที่ลงมาเนี่ยต้องบอกว่ารับผมมันรับเร็วเหมือนกันนะ
อือฮึ ใช่
เออ แค่แค่คุณพาวเวลออกมาพูดประมาณว่าเอ๊ะปีหน้าเราจะระมัดระวังในการ
อืมลดดอกเบี้ย
ลดดอกเบี้ยเท่านั้นเอง โอ้โหแบบดอลลาร์พุ่งกระฉูดเลยแล้วทองก็ไหลรูดลงมาเลยนะครับ
อืม
แล้วถ้าเราไปดูดอลลาร์เนี่ยถ้าเรียกว่าอะไรภาษาเทคนิคเขาต้องบอกว่ามันมัน
อือฮึ
divergence แล้วอะ
ครับ
เออถ้าเปิดพวก indicator ต่างๆขึ้นมานะเพราะระลอก
อืม
สุดท้ายที่มันดีดขึ้นมาเนี่ยเออเรียกว่าอะไรมันขึ้นน้อยกว่าระลอกแรกแบบเยอะเยอะมากเลย
ครับครับครับ
เออไม่ถึงครึ่งเลยทั้งทั้งทั้งที่ใช้เวลาเท่ากันดังนั้นก็เอ่ออาจจะมีการปรับฐานของดอลลาร์เร็วๆนี้นะครับแล้วก็ทองคำก็อาจจะขยับปรับตัวขึ้นมาได้แต่พอดีว่ามันติดปลายปีไง
อ่าใช่กำลังจะถามว่าเร็วเร็วๆนี้มันช่วงปลายปีแล้วคุณชวไนยจะทำไงล่ะอย่างงี้
อ่า ก็ ถ้าใครยังยังเฝ้าจออยู่นะครับก็กรอบที่เราให้ไว้รอแถวแถวจริงๆเราให้ไว้สามแนวนะก็แถวแถวเนี่ยแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็อีกแนวหนึ่งคือหกศูนย์อันนี้ไว้เผื่อ
อืม อืม
stop loss เผื่อมันมีหางแบบแปลกๆมาคือ volume น้อยไง
ครับ
เออบางทีราคามันก็แบบมีกระชากบ้างนะครับก็รอรับแถวนี้แล้วก็ตั้ง take profit ไว้เอ่อ จริงๆ ถ้าถ้าเร็วก็เอาสิบเหรียญจากจุดที่เข้านะครับแต่เรามองว่าเฮ้ยมัน sideway มันน่าจะดีดกลับมาข้างบนบนได้ก็ไปรอดักขายแถวแถวเนี่ยแถวแถวสองพันหกร้อย สองพันหกร้อยสิบแล้วก็สองพันหกร้อยยี่สิบนะครับ
อืม อือฮึ อือฮึ
ครับแถวๆนี้ดีกว่าก็เล่นแกว่งในกรอบไปนะครับหรือถ้าแบบมันกลัวมันลงมาไม่ถึงเราก็เนี่ยเออแบ่งเงินแล้วก็ซอยเล่นในกรอบทุกๆสิบเหรียญก็ได้เนี่ยมันกรอบประมาณหกสิบเหรียญเนี่ยมันมันพอจะได้อะไรบ้างอยู่นะครับยิ่งในช่วงปลายปีก็เหมือนหาค่าขนมไปด้วยนะครับ
ครับ อืม <chuckles> ครับ ครับครับ
เออระหว่างหยุดไปด้วยแล้วก็ทำได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปมันมันข่าวไม่ค่อยมีแล้ว
แต่แต่น่ากลัวเหมือนกันนะคุณเจ้าใน
เทรดเดอร์เริ่มเริ่มหยุดแล้ว
volume น้อยๆเงี้ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆนะแบบไปทิ้งหางยาวๆลุยกวาดบนกวาดล่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะผมว่า
ครับ อ่าแต่ ก็ก็นั่นแหละก็ตามกรอบที่เราวางไว้เราถึงให้ให้ไว้ให้เราถึงให้ไว้ถึงสามแนวข้างล่างไง
<chuckles> ครับ ให้กว้างนะอ่าอ่าเข้าใจ
อ่าอ่าแล้วก็กรอบข้างบนก็เนี่ยทิ้งไว้แถวๆเนี่ยหนึ่งศูนย์ยี่สิบสามสิบน่าจะยากแต่เผื่อไว้แล้วกัน
อืม
ครับ
อืมคืนนี้ พี ซี อี ตัวสุดท้ายของปีเป็นไงบ้างจะเอฟเฟกต์ไหมครับ
ผมว่าเอฟเฟกต์ไม่เยอะนะครับต่อให้กดลงมาก็อย่างที่บอกไม่น่าจะถึงเจ็ดศูนย์ได้นะครับเพราะแบบมันรับข่าวก่อนหน้านี้ไปผมว่า
อืม
ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับต่อให้ออกมาอีกทีปกติตัวนี้มันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรอยู่แล้วด้วยนะครับ
อือฮึ ใช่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 
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นก็เป็นตัวสุดท้ายของปีอะนะ
ครับ
<chuckles> ถูกไหมคือคือถ้าเกิดตลาดจะทำอะไรผมว่ามันต้องมันก็ต้องทำช่วงนี้แหละถูกไหมเพราะว่าสัปดาห์หน้าในตัวเลขนี้แทบจะปลอดเลยนะน่าน่าจะโล่งๆเลยสัปดาห์หน้า
อ่า อ่าครับอุ้ยสัปดาห์หน้า trader ไปเที่ยวหมดแล้วพวกบล็อกต่างประเทศผมติดต่อนี่ก็แบบแบบบอกรีบรีบรีบกันหมดแล้ว
<chuckles> ครับครับ รีบหมดแล้วใช่ไหมครับ
อ่าครับ
อือฮึก็อย่างนี้ก็คือรอรอรอย่อ
อ่า
buy เด้ง sell อะไรอย่างนี้ได้ไหมเล่นเล่นในกรอบไปเรื่อยไหมครับ
ใช่ใช่ก็เล่นในกรอบอย่างนั้นไปยิ่งถ้าอยากเล่นเร็วผมว่าเล่นมาเล่นทองไทยดีกว่าเพราะบาทบาทเราช่วยหนุนอยู่
อ่า
อ่ามันอาจจะ
กำลังกำลังจะถามเลยทองไทยทำไมอยู่ดีเช้านี้มันลงมาแรงจัง
อ๋อพอดีเอ่ออย่างที่บอกดอลลาร์มันมันเริ่มส่งสัญญาณ divergence แล้วมันเริ่มกลับแล้วบาทเราก็เริ่มทำท่าจะแข็งขึ้นมานะครับอ่าก็เลยทำให้กดบาทลงมาได้แต่ผมว่ามันก็คงแกว่งแคบเหมือนกันนะครับก็รอดักรอแถวๆสี่ร้อย
อืมอืม ครับ
จะถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยไอ้ราคาซื้อนะไอ้ขายก็เนี่ยเราแถวๆห้าห้าศูนย์ถึงหกร้อยนะครับก่อนมันจะเริ่มแคบแล้ว
อืม
ก็รอตีกลมๆว่า
อืม
เอ่อสี่ห้าศูนย์กับสี่ร้อยรอซื้อ
อืม
ขายก็คือเอ่อห้าห้าศูนย์กับหกร้อยอ่าก็ตั้ง
โอ้แค่มากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ว่าเอ่อ spot มันก็เหวี่ยงแคบด้วยแล้ว rate ก็จะแคบด้วยเออเราก็ต้องเล่นแคบๆอย่างนี้ไปนะครับ
อืมฮึ อืมอย่างนี้อย่างนี้ก็คือประเภทแบบซื้อไว้เสี่ยงเลยใช่ไหมนะครับถ้าเกิดซื้อถ้าเกิดว่าว่าอยากจะหวังคำโตว่าคือ
อืม ก็นิดนึงนิดนึงนะครับพอ
ถ้าเกิดถ้าเกิดจะหวังคำโตนี่คือต้องรอว่าต้นปีจะเกิดเหตุการณ์ตูมตามขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ อันนั้นผมว่ารอสัปดาห์หน้าดีกว่า
อ๋อ <chuckles> รอสัปดาห์หน้ายังมีโอกาสได้ต่ำกว่านี้เหรอ
อ่าครับ อ่าเผลอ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 ครับ
อ๋อมองให้กรอบเท่าไหร่ครับทองไทย
เอ่ออย่างที่บอกไปเล่นตั้งแต่วันนี้จนถึงสัปดาห์หน้าก็คืออย่างที่บอกประมาณไม่ไม่น่าหลุดสี่ร้อยนะครับแนวรับ
อ๋อเหรอ
ถึงสี่ห้าศูนย์อ่าแล้วก็ไปตั้งขายอยู่แถวๆนี้แหละห้าห้าศูนย์ถึงหกร้อยนะครับมันน่าจะแกว่งแคบๆตาม spot เหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ สี่สองเห็นไหมไม่เห็นในปีนี้ไม่เห็นนะสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองโอ้มันโอ้ถ้าถ้าจะลงมากัน
ยากใช่ไหม
rate เราต้องแข็งมากๆหรือไม่ spot ก็ต้องแบบรูดลงมาเลยอ่ะซึ่ง
อ๋อคงยากแล้วเนาะ
เอ่อยังไม่มีประเด็นอะไรมาสนับสนุนตอนนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ครับ
คือถ้าเกิดว่า spot ถ้าจะรอรอมีโอกาสจะเด้งมากกว่าที่จะรูดลงถูกไหมครับเพราะว่ามันไม่มีไม่มีประเด็นอะไรแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
อ่าฮะอ่าฮะโอเคปีนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมครับราคาทองทองคำตอนแรกจากทุกคนมองกันว่าโอ้โหจะพุ่งแรงจะพุ่งแรงแต่สุดท้ายแล้วก็ยังยืนเหนือสองพันหกไม่ได้สมมุตินะ in case ว่าถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมคุณชวไนย
ครับ จริงๆทำมาก็ไม่เซอร์ไพรส์นะ
<laughs> โอเคโอเค
เออพอทำมาเนี่ยเราค่อนข้างแบบทุกคนเห็นตรงกันอ่ะเขาต้องพยายามทำให้ดอลลาร์แข็งนะแล้วเนี่ยไอ้ทองที่ขึ้นมาจากประเด็นสงครามต่างๆมัน
อืม
รับข่าวไปอยู่แล้วแหละก็คิดว่ามันต้องย่อบ้างนะครับแต่ก็ความจริงคิดว่าจะย่อกว่านี้ด้วยซ้ำเออ
ครับ อ่าอ่าอ่า
นะฮะอ่าอ่ามันอาจจะแบบตอนแรกเรามองไว้แบบอาจมันอาจจะกลับมาแถวๆสักสองสองพันห้าปรากฏมาไม่ถึง
เออ มันจะลงมาถึงไหมคุณสมัยไอ้สองห้าสามห้าไอ้ตรงรับเดิมที่
อ่าครับ ก็ ก็ต้องดูว่ามันขึ้นมาจากอะไรมันขึ้นมาไอ้ไอ้ระลอกล่าสุดเนี่ยที่มันขึ้นมาจากเท่าไหร่นะพันเก้าใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดตุลาปีปีปีแล้วเออนั่นคือนั่นคือยิวกับปาเลสไตน์อ่าทีนี้มันคือตะวันออกกลางอ่ะเอางี้ดีกว่า
อ่าใช่ใช่ อ่า
อ่าก็ถ้าตะวันออกกลางยังไม่จบราคาทองก็ไม่น่าจะกลับมาตรงนี้ได้ถูกไหม
เออมาโอเคโอเค
เออ อ่าถ้าใช้เหตุเดียวกันนะครับผลก็น่าจะถ้ามันจะกลับไปก็ต้องแบบตะวันออกกลางก็ต้องจบนะฮะ
ครับ อ่าอ่าโอเคงั้นก็
ครับ
คือถ้าเกิดว่าคนไม่อยากเสี่ยงก็พักได้นะช่วงนี้ถูกไหมครับคุณชวไนย
ไปเที่ยวเถอะ <laughs> คนรีบกันหมดแล้ว
อ่า <laughs> ก็รีบหมดแล้วเนาะ
เดินก็เที่ยวหมดแล้ว
ก็คือก็ก็คือพักเพราะเพราะว่าตลาดพอ volume มันต่ำนี่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันถูกไหมครับ
อ่า อ่าครับ
เออพักได้ก็พักไปก่อนแล้วกันใช้ใช้ใช้จ่ายเงินบ้างใช่ไหมคุณวินัย
ครับผม ก็ก็คงอย่างนั้น <laughs>
<laughs> โอเคขอบพระคุณมากครับคุณชวไนยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณชวไนย อรรคพัฒนกุลนักวิเคราะห์ของ ARR Gold Trading นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณชวไนยบอกแล้วครับมองกรอบการเคลื่อนไหวของราคา gold spot หลังจากนี้น่าจะอยู่แถวประมาณสักสองห้าเจ็ดศูนย์ถึงสองหกยี่สิบสาม สองศูนย์สามศูนย์นี่ราวๆเนี่ยครับคุณชวไนยบอกไม่น่าจะเกินกรอบนี้เรายังสามารถเล่นทางกำไรได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับถ้าเกิดลงมาแถวสักสองห้าเจ็ดศูนย์ สองห้าแปดศูนย์ก็ยังสามารถที่จะ buy ขึ้นไปได้นะครับตั้ง stop loss สักสองห้าหกศูนย์นะครับขณะที่ขาขึ้นไปด้านบนก็แถวสองหกสองศูนย์ หกสามศูนย์ก็อาจจะ short ลงมาก็ได้นะครับก็อาจ stop loss เลยจากนั้นไปสักสิบดอลลาร์นะครับก็อาจจะเล่นในกรอบนี้ไปได้ก่อนแต่ว่าช่วงนี้ volume อาจจะค่อนข้างจะน้อยนะครับราคาจะเคลื่อนไหวไม่ค่อยแรงมากนักก็ต้องรอไปก่อนนะครับเป็นรุ่นอีกทีหนึ่งก็ช่วงต้นปีหน้าเลยเช่นเดียวกับทองไทยนะครับอาจจะรอซื้อแถวสี่สองสี่ร้อยนะครับ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย ก็ทำกำไรกรอบสั้นๆครับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย หกร้อย ราวๆเนี่ยครับเพราะว่าราคาทองคำไทยก็ต้องล้อตามราคา gold spot อยู่เหมือนกันนะครับขณะที่ตัวค่าเงินบาทเองก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาแข็งค่าอยู่เหมือนกันต้องเล่นทำกำไรในช่วงกรอบแคบไปก่อนครับในช่วงท้ายปีชนี้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยาก เสี่ยงมากก็หยุดไปก่อนเลยก็ได้ครับก็ไปสตาร์ทกันใหม่ในช่วงต้นปีหน้าก็หยุดไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายยกเว้นนะครับว่าจะมีข่าวอะไรที่แทรกเข้ามาข่าวที่เหนือความคาดหมายพวกข่าวสงครามข่าวอะไรต่างๆนานาตรงนี้อาจจะไม่เป็นประเด็นที่ฉุดให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวรุนแรงได้แต่ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยเช่นกันนะครับนี่คือข้อมูลที่โกเราหยิบยกมาฝากกันวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ